สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ แปด มานำเสนอเรื่อง Clinical Decision Support System ค่ะ
Clinical Decision คือ เป็นระบบสนับสนุนการตัดสินใจทางคลินิก มีซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับการจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลทางคลินิกของผู้ป่วย ทำให้การเก็บรวบรวมข้อมูลสะดวกรวดเร็วและง่ายต่อการนำไปใช้ค่ะ ในการเก็บข้อมูลทางสุขภาพของคนในชุมชนที่มีจำนวนมากนะคะ จำเป็นต้องมีการจัดการและวิเคราะห์ข้อมูลที่สะดวกและรวดเร็วดังตัวอย่างนี้นะคะ เป็นข้อมูลการตรวจสุขภาพของคนในชุมชนที่มีจำนวน สองร้อยหก คนค่ะ ผู้จัดทำวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรม Excel ดังนี้ค่ะ วิธีการนะคะ ลำดับแรกเราทำการ cleansing ข้อมูลก่อนค่ะ หากมีข้อมูลที่ใช้ไม่ได้ เช่น ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ขาดความน่าเชื่อถือ ต้องทำการคัดออก เหลือเฉพาะข้อมูลที่เหมาะสม เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ต่อไป ซึ่งข้อมูลชุดนี้นะคะ มีจำนวนของข้อมูลที่สมบูรณ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ ลำดับต่อไปเป็นการทำ Characterization ค่ะ เราทำการวิเคราะห์จำนวนข้อมูล ซึ่งจำนวนผู้เข้ารับบริการการตรวจสุขภาพของคนในชุมชนต่างๆ มีดังนี้ค่ะ ชุมชนอยู่เจริญ จำนวนผู้เข้ารับบริการ ห้าสิบหก คน ชุมชนวัดนาวง สามสิบหก คน ชุมชนโกตา สามสิบเก้า คน รวมแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ สำหรับเพศนะคะ เพศหญิง เก้าสิบห้า คน และเพศชาย สามสิบหก คน รวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ เมื่อคิดเป็นร้อยละ จะได้เป็น ชุมชนอยู่เจริญ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ชุมชนวัดนาวง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และชุมชนโกตา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับเพศ เพศหญิง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และเพศชาย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในการหาค่าเฉลี่ย Max Min และ เอส ดี ของข้อมูลการตรวจสุขภาพ ได้ผลดังนี้ค่ะ
ต่อไปเป็นการทำ Classification เราทำการ Classification ข้อมูลโดยใช้เกณฑ์ทางห้องปฏิบัติการที่กำหนดผ่านสูตรการคำนวณในโปรแกรม ซึ่งข้อมูลที่เราใช้เป็นเกณฑ์ได้แก่ กลูโคส Total Cholesterol เอช ดี แอล ซี แอล ดี แอล ซี ไตรกลีเซอไรด์ และเส้นรอบเอวค่ะ ซึ่งได้ผลการวิเคราะห์ดังนี้ กลูโคสระดับปกติ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Pre-diabetic สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Diabetic สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Total Cholesterol ระดับปกติ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เริ่มสูง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระดับสูง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอช ดี แอล ซี ระดับปกติ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ระดับต่ำ แปดเปอร์เซ็นต์ แอล ดี แอล ซี ระดับปกติ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เริ่มสูง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระดับสูง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไตรกลีเซอไรด์ระดับปกติ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เริ่มสูง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระดับสูง เก้าเปอร์เซ็นต์ เส้นรอบเอว ปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ้วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับ conclusion นะคะ จำนวนผู้ที่มีภาวะอ้วนลงพุง โดยสรุปเป็นร้อยละ เป็นปกติ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้ที่มีภาวะอ้วนลงพุง แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กลุ่มที่ แปด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ